สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาคุยเรื่องบันไดนะครับ บันไดหน้าบ้านเห็นไหมของผมบันไดหน้าบ้านสามขั้นนะครับ เดี๋ยวจะมาคุยว่า ผิดพลาดยังไงนะครับ แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ เพราะว่า ในสัญญาเนี่ยไม่มีระบุไว้นะครับ ว่าให้ทำบันไดหน้าบ้านด้วย อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ นะครับ เราก็นึกว่าทำบ้านหลังหนึ่งแล้วจะมีบันไดหน้าบ้านด้วยนะครับ พอ มาถึงว่าอ้าวช่างทำบันไดหน้าบ้านยังช่างว่าหมอไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว หน้าบ้านกับหลังบ้านนะบันไดอ่ะ เออช่างบอกอ๋อไม่เกี่ยวบันไดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตารางเมตรที่ตกลงกันไว้นะครับ อันนี้มันก็จริงของเขานะเพราะว่าแปดสิบตารางเมตรเนี่ยคือตัวบ้านนะครับ แล้วบันไดอ่ะมันยื่นออกมาจากแปดสิบตารางเมตรนะครับ เขาก็ว่าไม่เกี่ยวนะครับบันไดหน้าบ้านหลังบ้านไม่เกี่ยวของเขานะครับถ้าทำก็เสียเงินเพิ่มนะครับ ก็เลยจะมาแชร์นะครับว่าทำสัญญาก็ ระบุไปด้วยนะครับว่าทำบันไดด้วย <laughs> ถ้าให้เขาทำนะถ้าร่วมเหมาทำนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาบอกว่าทำเพิ่มเนี่ยบันไดเนี่ยเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับ ราคาเท่าไหร่กระเบื้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่าช่างอะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพาไปดูอ่ะ อ่าบันไดของผมเนี่ยเอาเต็มเลยนะนะครับเต็มหน้ากว้างเลยหน้ากว้างบ้านแบบนี้เลยนะครับ นะครับผมแบ่งเนี่ยขั้นละสิบเซนนะนะครับ เนี่ยช่องเนี้ยสิบเซน สิบเซนสิบเซนนะครับสิบเซนแล้วก็มาพาดอันสุดท้ายนะครับ จริงๆถ้าขั้นสุดท้ายสิบเซนน่ะจะสวยนะครับ แต่เนี้ยดูดิขั้นสุดท้ายอ่ะยี่สิบเซนนะครับมันเลยแบบ เออพลาดพลาดอันนี้พลาดอย่างแรกนะ อย่างแรกนะครับ ก็คือเวลาทำบันไดอ่ะ ก็หารสี่นะครับไม่ใช่หารสามนะ สมมุติบันไดสามขั้นนะครับถ้าจะเอาขั้นละสิบเซนก็ต้องสี่สิบเซนนะครับ ก็คือความสูงอ่ะสี่สิบเซนนะครับอันนี้คานบ้านผมสี่สิบนะนะครับแล้วก็เท พื้นเนี่ย สูงกว่าคานนิดนึงนะครับ มันก็จะเหลือประมาณนี้ก็คือวัดผิดไปหน่อยนะครับก็ก็ได้ออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าข้างล่างสิบเซนเนี่ยจะสวยถ้าแบ่งขั้นละสิบสามเนี่ย น่าจะสวยกว่านี้นะครับสิบสอง สิบสามน่าจะสวยกว่านี้ นะครับ อ่าค่าทำบันไดนะนะครับ ครับค่าของก็คือพวกค่าปูน ค่าอะไรพวกนี้นะอันนี้ผมกดเข็มเลยนะกดเข็มสามต้นนะครับ เนี่ยมีเข็มสามต้นนะเนี่ยมีหนึ่งสองสาม นะครับมีเข็มด้วยได้กดเข็มยาวหกเมตรไปนะครับ ไอ สิบห้า ยาวหกเมตร นะครับ ก็ ค่าของทั้งหมดเนี่ย แปดพันเก้าร้อย นะครับ แปดพันเก้าร้อย เนี่ยไม่รวมเข็มนะผมลืมไปแล้วเข็ม น่าจะต้นละสองร้อยกว่าบาทมั้งสามต้นนะครับเพราะว่าตอนมากดเนี่ยมากดพร้อมเข็มรั้วนะนะครับ พร้อมเข็มรั้วเลยก็เลยกดไปเลยนะครับ ค่าของเนี่ยน่าจะประมาณ เก้าพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ เพิ่มไปประมาณหกร้อยแล้วกัน เพราะว่าที่ผมจดมาไม่มีค่าเข็ม นะ น่าจะ เก้าพันห้าร้อย แล้วก็ค่าแรงนะครับ ค่าแรงทำเนี่ย ทำบันไดเนี่ยนะครับ มีบันไดข้างหลังเลยนะ แต่ข้างหลังขั้นเดียวนะครับ เป็นขั้นเดียวง่ายๆ แต่ข้างหน้ามันสามขั้น นะครับ ค่าแรงทำนะครับ บันไดเนี่ยห้าพัน นะครับ บันไดหน้าหลังนะ แล้วก็ ค่าแรงปูกระเบื้อง สองพันห้าร้อย นี่ นะครับ ค่าแรงก็รวม เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ บันไดหน้าหลังนะ ผมไม่ได้ถ่ายหน้า ไม่ได้ถ่ายหลังบ้านให้ดู นะครับ รวมแล้วก็ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ นะครับ แล้วก็บวกไปหกร้อยแล้วกัน เป็น หมื่นเจ็ดพัน แล้วกันนะครับ นี่บันได หมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ่า ก็จบไปแล้วครับสำหรับทำบันไดนะครับ เพิ่มมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท หน้าบ้านหลังบ้านด้วยนะ แต่หลังบ้านเป็นขั้นเดียวนะครับ ธรรมดานะครับ ก็ถ้าเราคุยกับผู้รับเหมาให้จบตั้งแต่แรกอ่ะ ผมคิดว่าไม่น่าเสีย ถึง หมื่นเจ็ดพัน อ่ะ เต็มที่ก็สักเท่าไหร่อ่ะ หมื่นหนึ่งใช่ไหม ครับ เต็มที่ก็หมื่นหนึ่งนะครับ ให้ถ้าคุยให้จบตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้มาทำตอนหลังก็เลยเสียเยอะนะครับ เสียไปอีก หมื่นเจ็ดพัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ